ไม่มาเสียใจแย่เลยแบบมาเสียใจขนาดเนอ ดีนะเกือบขับรถผ่านแล้วนะเกือบคิดจะขับรถผ่านแล้วนะ แต่มันก็อยู่ในหัวนี่เนาะเอ้ยลืมก่อนเดี๋ยวมาแวะแก่งกระจานก่อนแวะแก่งกระจานก่อนเนาะ ถ้าบ่อ่านมันก็ขำใจอ่ะมันบ่แล้วบ่หายในหัวเนาะว่าเฮายังบ่เคยมาพอเฮาได้มาสัมผัสแล้วนะโอ้โห เหมาะขนาดนะท่านผู้ชม โอ้ โอ้โห เพิ่งตื่นได้สักพักหนึ่งอะ ดูหน้าตาเบาแจ็คเตอร์ <laughs> โอ้โห
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว สวัสดีครับ ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว มาแล้วครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็จะไปเพชรบุรี เพื่อที่จะไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ตามไป กางเต็นท์กับบ่าวแจ็คเด้อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ เดี๋ยวตรงไหนที่สวยๆงามๆเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมเนอะขับรถไปก่อนนะครับ
นี่ท่านผู้ชมดูรถนี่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  น่ารักจ้ะ
เพชรบุรี เดี๋ยวต้องหาแวะซื้อ แวะหาซื้อไอ้สเปรย์ฉีดโซ่สักหน่อยแล้วสเปรย์ฉีดโซ่ของบ่าวแจ็คหมดเมื่อตะเกีย พ่นไปซะให้แบบให้อิ่มเลยให้โซ่อิ่มเลย แต่ก็ซื้อติดตัวไว้ จะดีมากเลยนะครับ ส่วนมากสเปรย์ฉีดโซ่บ่าวแจ็คนะจะสั่งทางออนไลน์นะเป็นส่วนมากนะแต่ถ้าซื้อเองในแถวแถว ร้านทั่วไปนี่ยังไม่เคยซื้อเลยอ่ะเขาหาซื้อกันที่ไหนอะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหาซื้อตรงไหนนอกจากถ้าไปไม่ไปซื้อที่บิ๊กวิงอ่ะ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อันเล็กๆเขามีขายเปล่าไม่รู้เนาะเดี๋ยวต้องลองถามดู ครับตอนนี้เราก็มาถนน อุทยานแก่งกระจายแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะขับช้าๆก่อนเมื่อยมือ เมื่อยข้อมือ ขับช้าๆเดี๋ยวจะได้แวะซื้ออะไรด้วย ซื้ออะไรขึ้นไปกินข้างบนนะครับ ตอนนี้อยากจะกินขนมจีนอ่ะตามันเหลือกไปเหลือกมาเหลือกไปเหลือกมาหาขนมจีนไม่เจอสักที่ไม่เจอสักร้าน ไม่ใช่อยากกินขนมจีนเปล่านะอยากจะกินขนมจีนมีไอ้แกงกะทิอะไรอะไรก็ได้ที่เป็นซุปเป็นไอ้น้ำแกงอ่ะ เย็นตาโฟน่ากินเชียว หาที่จอดได้เปล่าวะ ถนนมันเล็กอ่ะ ไม่เป็นไรไปข้างหน้าก็ได้ เป็นคนที่อยากกินไอ้นู่นอยากกินไอ้นี่อยากกินไอ้นี่และกินไอ้นู่นนะก็แล้วก็เลือกนะ เลือก ว่าเดี๋ยวไปเลือกไปเดี๋ยวไปร้านต่อไปเดี๋ยวร้านต่อไปร้านต่อไปดีกว่าเดี๋ยวไปกินซื้อร้านต่อไปดีกว่าเป็นไงล่ะ บางทีก็ไม่ได้กินเนี่ย แก่งกระจาน <laughs> บ่แจ๊กก็เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ เคยจ้องมาหลายครั้งแล้วครับตอนนั้นที่มาไอ แถวเพชรบุรีไป นอนกลางเต็นท์ ว่าจะมาที่นี่หลายครั้งแต่ตอนนั้นมานะเห็นข่าวเขาบอกว่าสะพานแขวนมันพังอ่ะ สะพานแขวนพังบ่าวแจ๊กก็เลยเลิกล้มแบบมา
มา กินก๋วยเตี๋ยวแถมแล้วกินก๋วยเตี๋ยว แวะกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะนี่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ ตอนแรกเนี่ยอยากจะกินขนมจีนอ่ะ ตอนแรกอยากจะกินขนมจีนหาขนมจีนทั่วเลยมันมองไม่เห็นมีขนมจีนเนาะ ก็เลย ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว <laughs> และอย่างชอบกินก๋วยเตี๋ยว ก็กินก๋วยเตี๋ยวไปนี่แหละ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงข้างหน้านี้เองนะอุทยานแก่งกระจานนะเดี๋ยวกินอะไรให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวขึ้นไปกางเต็นท์อีกขึ้นไปกางเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวจะเหนื่อย ต้องเพิ่มพลังก่อน วันๆนะ วันๆได้กินก๋วยเตี๋ยวก็โอเค ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วอ่ะ ชิมลูกชิ้นก่อนมันจะเหมือนลอดช่องหรือเปล่า
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็เดินทางต่อได้ ข้างหน้านี้เองนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 51 นาที บ่ายโมงก็กำลังร้อนพอดีเลยเนาะ อันนี้อะไรต้นอะไรเขาปลูกอะไรอ่ะ มันคือต้นอะไรอ่ะ อ๋อ ดอกไม้สีเหลือง โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเมื่อตะกี้อร่อยเลยกิน2 ชามเลย ครั้งนี้มันนานมากแล้วนะที่กินก๋วยเตี๋ยว2 ชามอะ ลูกชิ้นเนื้อเขาให้กินให้ลูกให้เยอะด้วย กินไม่หมดเหลือตั้ง6 ลูก พอกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็อยากจะกินไอ้เนี่ยของดองอ่ะ โอ้โหสวยอ่ะ ดีนะที่มาตอนเย็นเย็นเอ้ยไม่มืดอ่ะ ถ้ามาตอนมืดนะ หนทางอย่างนี้คงจะมีลุ้นอ่ะ ว้าว นี่แล้วก็เข้าตามเขาไปนี่แหละ บ้านปืนแตกบ้านปืนแตกไปเสียแล้วยังไม่ทันได้ใช้เลย กล้วยทอดอุ้ยกล้วยทอดอยากกินว่ะ แต่ดันไม่ขาย ก็ไม่เคยกินนานแล้วกล้วยทอดอ่ะ เจอนิดๆหน่อยๆเจอนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรถนน พอดี จอด ร้านค้าครับ นึกอยากกินของดองอ่ะ นึกอยากกินของดองแล้วอยู่ๆตามันก็มองเห็นของดองร้านนั้นพอดีเลยรีบจอดทันทีเลยนะครับ สั่งซื้อเลย4 อย่างเลย40 บาทเอาอย่างละ10 บาท10 บาท10 บาท4 อย่างก็40 บาท เอามากินคนเดียวไม่ให้ใครแย่ง อยากกิน อยากจะไปที่ไหนอยากจะทำอะไรเราก็จดไว้ในสมองเราเนาะ แล้วเวลาเรามีโอกาสเมื่อไหร่นะเราก็ลุยแบบเบาแจ็คเนี่ย เบาแจ็คมีโอกาสเบาแจ็คก็จะมาลุยเลย คิดปุ๊บก็มาเลยเงี้ย ว้าวเห็นน้ำแล้วเจอน้ำแล้วเจอน้ำแล้วฝั่งซ้าย เขื่อนแก่งกระจาน นี่ไง มันเหมือนอะไรอะตรงไหนวะ แถวสระบุรีอะ เข้าตรงนี้ แล้วเข้าตรงไหน ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมอุทยานเดี๋ยวเราจะต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ก่อน เนี่ยป้ายเนี่ย อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน นี่ GPS มันพาให้แจ็คมาอยู่ตรงนู้นแต่จริงๆแล้วเขาให้เข้าตรงนี้ ติดต่อ โอเคบาวแจ็คมาติดต่อเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาติดต่อตรงนี้มรดกทางธรรมชาติอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยครับเสร็จแล้วเราก็ได้บัตรนี้มา150 บาทนะครับเข้ามากางเต็นท์ข้างในเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปตรงไอ้ตรงเนี้ย ที่เจ้าหน้าที่เขานั่งอยู่ตรงเนี้ยครับ วันนี้วันอะไรวะไม่เคยจดจำเลยในบ่าวแจ็คเนี่ยว่า นี่เราก็ดูไปเรื่อยๆนะอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ เขาห้ามประกอบอาหารนะ ห้ามประกอบอาหารแต่ต้มน้ำทำมามึงมาม่าอะไรเนี่ยได้ นั่นไงสะพานแขวนเสร็จแล้วนี่ นู่นเดี๋ยวไปกลางที่สะแขวน ตรงสะพานแขวนว่ะ เสียดายตรงต้นไม้เนี่ยบัง เห็นว่าหุ่นรูปปั้น โอ้โหอันนี้ลานชมวิว ลานกลางเต็นท์โอ้โหสวยอ่ะสวยอ่ะ เหมาะ มากเลย เราก็เลือกกลางได้ เห็นเขาบอกแต่เจ๊จะกลางแถวๆนี้แหละ เริ่มเช่าแล้วห้องอาบน้ำอุ้ยห้องสุขาดูดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ เดี๋ยวขับวนไปก่อนเนาะเราวนดู ความสวยความงามของอุทยานก่อนแล้วเดี๋ยว เราค่อยกางเต็นท์ พอเดี๋ยวถ้าเรามากางปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ห่วงของ กลัวของหายบ้านพักลานกางเต็นท์สีละข้างบนนี้ไปมันขึ้นไปได้เปล่าวะอ๋อขึ้นไม่ได้เหรออ๋อทางออก อ๋อตรงนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋ออยู่นั่นแหละ จะพูดอะไรก็ไม่พูด อ๋อนี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย ก็มีกระต่าย <laughs> อย่ามากัดกูนะมึง กูกัดคืนเลยล่ะ โอเคอ่ะโอ้ย เสียดายอีแม่บ่ได้มาตุย อยากให้อีแม่มาตุยอีแม่ก็บ่มา โอ้โหตรงนี้สวยอ่ะ นี่ไงสะพานแขวนเสร็จแล้วใคร ตอนนั้นที่มันบอกว่าพังอ่ะ มันพังแล้วก็ เอาละทีนี้ฮะจะลงตังใดนะ ไม่ใช่ครับรถย้อนสอนเพิ่นนะ นั่นไงขับรถย้อนสอนไม่สอนก็จ้างเตอะ หามาแล้วก็ นี่ไงสะพานแขวนเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มาเดินเล่น แต่ตอนนี้หากลางตี้กลางเต็นท์ก่อนเถอะ สุดยอดบักกุ้ยเตด ดีงามพระราม96เดี๋ยวให้กลางตรงนี้เลยว่ะ ตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละท่านผู้ชม <laughs> นี่ เอาดูที่มันสูงๆหน่อยถ้าไม่งั้นนะเดี๋ยว เราจะนอนในแอ่ง โอเคโอเคเอาตรงนี้แหละ